วันนี้นะครับคุณกันจอมพลังเขาจะแถลงข่าวนะครับเรื่องเกี่ยวกับข้อสงสัยของสังคมนะฮะ ที่เกี่ยวกับการรับเงินบริจาคและการใช้เงินบริจาคของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้นะครับ คราวนี้ สิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้นะคือวันนี้ชี้ชะตาครับ ถ้าคุณชี้แจงนะครับไม่ชี้แจงแล้วมันฟังแล้วมันตะหงุดตะหงิด นะครับ คุณก็จบฮะ คุณต้องจบครับ นะครับคุณจะทำอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับถึงจะมีคนคอยเชียร์คุณเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ นะครับเพราะว่าผมเห็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะครับแล้วมีคนไปช่วยผมก็รู้สึกดี นะครับแต่คราวนี้เนี่ย ถ้าคุณดีแคร์ตัวเองไม่ได้นะครับคุณชี้แจงความโปร่งใสของการดำเนินงานของคุณไม่ได้เรื่องเงินเรื่องทองครับ คุณจบอย่างเดียวเลยนะครับ คุณไม่ได้คุณจบแล้วคุณอาจจะต้องถูกดำเนินคดีด้วย นะครับถ้าคุณทำมานะครับแล้วคุณไม่ได้ไม่เขาเรียกคุณไม่ใช่ของจริง คุณไม่ใช่คนจริงนะครับคุณก็จะ เขาเรียกว่าจบไปแบบ จบแบบเจ็บๆนะครับผมจะบอกว่าผมเนี่ยนะครับอยู่ข้างความถูกต้องครับ ผมไม่เอาถูกใจนะครับ คือถ้าคุณเขาเรียกว่าถ้าคุณทำดีตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกคนที่ทำดีตั้งแต่แรกตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่ต้องมาแก้ไขใดทั้งสิ้น นะครับแต่พอตอนนี้มันกระแสสังคมมันร้อนคุณก็ออกมาชี้แจงก็ดีครับการชี้แจงเป็นสิ่งดีครับ เป็นสิ่งดีถ้าคิดบวกๆนะครับมันจะทำให้คุณนะครับมีเขาเรียกว่าได้คะแนนเสียงที่ดีกลับมา มากกว่าเดิมนะครับถ้าคุณชี้แจงได้ ไอคนที่ใส่ความคุณเนี่ยหรือคนที่หาเรื่องคุณเนี่ย คนที่พยายามจะเตะตัดขาคุณเนี่ยมันจะได้เงียบ ครับจะได้เงียบ อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าผมอยู่ตรงผมเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางนะผมอยู่ข้างความถูกต้อง นะครับฉะนั้นถ้าคุณถูกต้องผมก็จะนะครับสนับสนุนคุณต่อไปเหมือนเดิมครับผมอาจจะไม่ใช่คนที่บริจาคเงินเยอะแยะไปหมดหรอกครับผมก็บริจาคตามสมควรนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยประชาชนอีกหลายๆท่านเขาก็รอดูอยู่ นะครับคุณอย่าทำให้คนเขาผิดหวังนะครับผมจะบอกให้ คุณอย่าทำให้พี่น้องประชาชนเขาผิดหวังในตัวคุณครับ นะครับเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องเงินบริจาค นะครับบาทเดียว ก็ชิบหายได้ครับ เงินบาทเดียวกระเด็นไปผิดวัตถุประสงค์ก็ชิบหายได้ครับ นะครับถึงจะมีคนเข้าใจคุณอยู่หลายล้านคนนะครับคนติดตามคุณ9ล้านคนถึงจะมีคนเข้าใจคุณอยู่9ล้านคน แต่ถ้าเกิดคุณพลาดแค่บาทเดียวนะครับ คนที่ไม่ใช่คน9ล้านคนนั้นมันรอเหยียบคุณอยู่นะครับฉะนั้นคุณอย่าทำให้ประชาชนเขาผิดหวังนะครับ ผมก็ขออวยพรให้คุณชี้แจง ได้ผ่านฉลุยตรงไปตรงมาแต่ถ้าคุณไม่ผ่านนั่นก็คือคุณทำตัวคุณเองครับ ถ้าคุณไม่ผ่านก็คือคุณทำตัวคุณเองนะครับไม่มีใครช่วยคุณได้เลย นะครับไม่มีใครช่วยกันได้เลยก็ นะครับถ้าคุณเป็นคนที่เป็นคนดีจริงทำความดีมาจริงๆก็ขอให้ความดีนั้นกลับมาช่วยคุณให้คุณผ่านไปได้ครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับวันนี้ ผมอยากจะบอกว่า นะครับพรรคประชาชนผมอยากเห็นพรรคประชาชนนะฮะพูดเรื่องของการคืนเหล็กให้กับซินเคอหยวนนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าคุณมานั่งตีกับชาวบ้านเนี่ยคุณกันจอมพลังอย่างเงี้ย นะครับคุณจะตีกับทุนจีนคุณจะตีกับรัฐมนตรี นะครับอุตสาหกรรมได้หรือไม่นะครับหรือคุณเก่งแต่กับประชาชน นะครับหน้าที่ของคุณคุณเป็นฝ่ายค้านนะครับผมพูดแบบตรงๆนะครับ คุณเป็นคนส่งรัฐบาลนี้ขึ้นมา ถ้าไม่ได้คุณรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลไม่ได้ นะครับฉะนั้นคุณต้องรับผิดชอบอะไรที่มันเกิดขึ้นนะครับ อะไรที่มันเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้คุณต้องรับผิดชอบนะครับ หลายคนเตือนคุณแล้วว่าอย่าเลยอย่าเลยคุณก็เขาเรียกว่าตะบี้ตะบันนะครับดันทุลังจะเอาให้ได้ ผมไม่อยากพูดนะว่าจุดมุ่งหมายของคุณมันก็มีหลายอย่างเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณทำเพื่อประชาชนมันทุกอย่างมันก็จบครับ ถ้าคุณยึดประชาชนเป็นที่ตั้งจริงๆผมไม่อยากจะพูดถึงทั้งพรรคนะเพราะว่ามันมีคนที่เขาดีๆอยู่ นะครับหลายๆท่านนะที่ผมเห็นนะทำงานเพื่อประชาชนนะครับสสพรรคประชาชนหลายท่านทำงานเพื่อประชาชนนะครับ แต่เวลาคุณทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นพรรคอ่ะมันพรรคก็คือกลุ่มอ่ะกลุ่มคนนะครับคนจะดีคนจะทำความดีกันกี่คนไม่รู้แต่ ถ้าพรรคทำพลาดแค่เรื่องเดียว นะครับเสียทั้งพรรคเหมือนกัน นะครับถ้าคุณยังอยากจะเล่นการเมืองกันต่อนะครับ อยากจะเล่นการเมืองกันต่อคุณแก้ไขนะครับรีบแก้สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมานะครับ คุณรีบตามเก็บสิ่งที่คุณทำขึ้นมานะครับ วันนี้คุณกันจอมพลังถ้าเขาจบพวกคุณก็ไปทำอย่างอื่นต่อครับ ทุกคนแยกย้ายครับถ้าคุณกันจอมพลังจบทุกคนแยกย้ายครับ เข้าสู่กระบวนการ แต่ถ้าคุณกันจอมพลังไปต่อคุณระวังนะ <laughs> ผมก็ จริงๆดีทั้งคู่แหละทั้งคุณไอรัชนกทั้งกันจอมพลังแหละผมก็ชอบนะคุณไอรัชนกทำงานผมก็ติดตามผมก็เอาข่าวสารจาก เขาเรียกว่าผลงานของคุณไอรัชนก มาประกอบการบรรยายคลิปของผมหลายๆคลิปนะครับ ในการตรวจสอบของคุณไอรัชนกเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่สิ่งที่คุณทำตอนนี้ดีครับ คุณให้สังคมสงสัยคุณกันจอมพลังดีครับ แต่ผมว่ามีเรื่องอื่นนะครับที่สำคัญกว่า นะครับที่เป็นหน้าที่ของสส ที่เป็นหน้าที่ของสสครับที่เป็นหน้าที่ของสสจริงๆคือการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล นะครับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยาก นะครับการตรวจสอบข้าราชการเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนนะครับช่วยเหลือประชาชนที่ถูกข้าราชการพวกนี้รังแก นะครับฉะนั้น คุณคือที่พึ่งของประชาชนครับ นะคุณ อาจจะทำพลาดไปแล้วผมไม่รู้ว่าคุณพลาดหรือเปล่าแต่ถ้าในสายตาผมคือคุณพลาดอย่างหนึ่งคุณส่งนะครับ คุณส่งสีน้ำเงินขึ้นมาเป็นรัฐบาลอันนี้คือคุณพลาดอย่างแรก นะครับแต่ถ้าคุณพลาดไปแล้วก็แล้วกันนะครับแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้ผมอยากเห็นพรรคประชาชน พูดถึงเรื่องของการคืนเหล็กให้สินเคยหยวนโดยสำนักงาน มาตรฐานอุตสาหกรรม นะครับผมในส่วนตัวผมนะถ้าวันนี้ผมไม่ได้ยินเสียงนี้จากพรรคประชาชนเลย นะครับผมถือว่าคุณแย่นะ แต่ผมเห็นแล้วเมื่อคืนมีสสพรรคประชาชนนะครับ ทางฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับเขาพูดถึงเรื่องนี้กันแล้วนะครับก็ชื่นชมนะครับชื่นชมทุกท่านที่ทำงานเพื่อบ้านเมืองนะครับแต่วันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้เราก็จับตาดูเรื่องของคุณกันจอมพลังครับผมเชื่อว่ามีคนดูคุณทั้งประเทศนะครับอย่าทำให้ประชาชนเขาผิดหวังครับทำมาดีแล้วครับแต่ถ้าเงินบาทเดียว ก็ทำเงินบาทเดียวก็ทำให้คุณจบได้คุณต้องระวังครับ